ออกกำลังกายกันครับผม เย็นๆแรงๆเนาะครับเนาะครับผม แห่งสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ประชาชนมาออกกำลังกายเยอะครับผม มีสระน้ำด้วย ครับผม สวัสดีครับ สปีดเมืองพลครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทางในประเทศนะครับเนาะครับผม แล้วก็ทางต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศแหละครับ มื้อนี้ออกกำลังกายคือเก่าครับผม เดินออกกำลังกายช่วงเย็นๆแรงๆ
ไม่มีความรู้สึกว่าถ้าแดดส่องน่าช่วงแดดส่องน่าจะร้อน
เย็นๆแรงๆ
ฟ้า ฟ้า
อากาศดีครับผม เมื่อคืนฝนตกเบิดคืน เพื่อนๆ ท่านผู้ชมครับผม
ร้อนฝ่าเท้าไม่ไหวยกเลย
สระน้ำก็โอ้ สุดยอด ตอนนี้แถวในเมืองเนาะครับเนาะครับผม เขตกรุงเทพปริมณฑล แถบแถบกรุงเทพล่ะครับ รอบๆกรุงเทพนี่ ปลาหมอคางดำครับผม ระบาดออกละลานนะครับเนาะครับผม ตามบ่อน้ำตามสวนไปครับ ตามบ่อน้ำตามสวน ทำให้ปลาสายพันธุ์อื่นๆ ครับผม บ่ได้แพร่พันธุ์ล่ะครับ ถ้าเพิ่นได้ออก ถ้าเพิ่นได้อยู่จากหม้องสถานที่นั้นแล้วก็สายพันธุ์อื่นก็ต้องหลบไปครับผม ประชาชนมาออกกำลังกายหลายครับ ตอนแลงๆเนาะครับเนาะครับผม พื้นที่พื้นที่นี้ก็เหมาะมากๆครับผม ร่มเย็น ได้ยินเสียงลมแล้วก็จอดเลยสปีดทุกคน ฝนตกเมื่อคืนน้ำก็เลยเปลี่ยนสีครับ สังเกตเบิ่ง ปลาสวยงามก็มีเด้อครับ เห็นบ่ครับ ปลาสวยงาม แต่ว่าสีน้ำเปลี่ยนฝนตกแรงเมื่อคืน นักออกกำลังกายนะครับเนาะครับผม เพื่อสุขภาพ ไปเดินต่อครับผม เดินต่อ เออนี่เด้ โอ้หลายตัวอยู่เด้ครับ เห็นบ่ ไปเดินต่อครับผม เอ้ย ปลา โอ้ปลาสวยงามก็หลายเนาะครับเนาะครับผม สาธารณะสวนสาธารณะบ่มีผู้ใดมาจับไปกินเลยครับ ห้ามจับเด้อครับ ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้เด้อครับเด้อครับผม ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้ อากาศดี ครับไปต่อครับไปต่อ บ่แห้งก็ ย้านเพิ่นอยากไล่เนาะครับเนาะเพิ่นมาออกกำลังกาย โอ้ นักกีฬาน้อยครับผม ไปแล้วเดินแล้วหัดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งมุมนี้กันครับ มาออกกำลังกายได้ครับผมออกกำลังกายได้ในช่วงเย็นๆแลงๆเนาะครับเนาะครับผม ประชาชนก็สิหลายครับผมเติบ <laughs> หลายบ่บ่หลายบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ หลายเติบ ครับผม เบิ่งน้ำฝั่งนี้นะ เห็น กบครับผม โอ้ กบ <laughs> กบธรรมชาติ สีน้ำเปลี่ยนครับผมฝนตก สีน้ำก็เลยเปลี่ยน ยูคาบ่ครับเนี่ยยูคาแต่ว่าเป็นยูคาแบบ ไอ้ ตกแต่งเนาะครับเนาะครับผมสายพันธุ์ยูคา เห็ด เห็ดกระด้าง เกิดอยู่เสาไฟฟ้า แม่นบ่ครับ เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้าได้บ่ครับ ถ้าผู้ใดมาถามหา บ่เห็นข้อยดอกข้อยบ่อยู่นะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ฝาก ท่านผู้ชมไว้เนี่ยนะครับเด้อครับผมครับผมสปีดเมืองพล ครับผม เพิ่ง ทำคลิปเนาะครับเนาะครับผมเพิ่งเป็นน้องใหม่ในวงการ YouTube ครับผม กำลังฝึกทำฝึกเฮ็ดเนาะครับเนาะ ครับผม การพูดการจาก็สิบ่คล่อง ก็ขอโทษขออภัย ท่านผู้ชมไว้ ด้วยนะครับเนาะ ครับผม ก่อนที่จบคลิปก็ให้ ชมดอกทานตะวันสวยๆ ทานตะวันสวยๆ